เป็นไปได้ไหมครับถั่งเช่าธิเบตสิบกิโลเอามาสกัดได้สารสกัดถั่งเช่าเข้มข้นหนึ่งกิโลกรัมแล้วเอามาใส่แคปซูลตกต้นทุนนะครับแคปซูลละ หนึ่งหมื่น สวัสดีครับผมผมเอกถั่งเช่าสันกำแพงนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถั่งเช่าประเทศไทย อี พี สองนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานจาก อี พี หนึ่งนะครับช่วงนี้ผมก็จะติดในเรื่องของการ ขยายฟาร์มเพาะเลี้ยงถั่งเช่านะครับเพื่อที่จะให้มีกำลังผลิตมากพอที่จะให้ลูกค้าทุกท่านทานได้ตลอดปีนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามผมมาตลอดถ้าท่านคิดว่าวิดีโอที่ผมทำนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อท่านแล้วก็คนที่ท่านรักนะครับผมอยากจะขอให้ทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนี้นะครับช่วยกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักนะครับผมก็จะขอขอบคุณมากๆครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของถั่งเช่านะครับที่ขายอยู่ในตลาดของเราตอนนี้นะครับมันมีกี่ประเภทแล้วก็เราจะมีวิธีการเลือกซื้ออย่างไรเพื่อที่จะให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับผมหลักๆที่ขายกันอยู่ในตลาดตอนนี้นะครับถ้าแบ่งตามลักษณะมันจะมีอยู่สองแบบนะครับหนึ่งคือถั่งเช่าที่เป็นลักษณะแบบที่เป็นตัวตัวนะครับผม ถั่งเช่าที่มีลักษณะแบบที่มันเป็นตัวเนี่ยมันก็จะที่ได้รับความนิยมกันอยู่ตอนนี้ก็จะมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับหนึ่งคือสายพันธุ์ต้นตำรับก็คือสายพันธุ์ถั่งเช่าธิเบตนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับกิโลหนึ่งอย่างต่ำสองล้านถึงสามล้านนะครับก็ถ้าคิดเป็นตัวหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับตัวหนึ่งก็จะหนักประมาณ ห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับ ถ้าห้าร้อยมิลลิกรัมมันก็จะเทียบเท่ากับหนึ่งแคปซูลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่มีบางบริษัทบอกว่าสินค้าของเขาถั่งเช่าของเขานั้นนะครับนำถั่งเช่าธิเบตที่ขึ้นตามธรรมชาติเอามาสกัดแล้วก็เอามาใส่ในแคปซูลเราลองคำนวณดูคร่าวๆนะครับผม ถั่งเช่าธิเบตกิโลละสองล้านบาท นะครับแคปซูลหนึ่งหนักห้าร้อยมิลลิกรัมสองแคปซูลเท่ากับหนึ่งกรัมนะครับผมเพราะฉะนั้นในหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยมันจะ สามารถที่จะบรรจุถั่งเช่านะครับได้ สองพัน แคปซูลนะครับตกต้นทุนนะครับแคปซูลละ หนึ่งพัน บาท นะครับ อันนี้คือเฉพาะในเรื่องของวัตถุดิบถ้าเกิดนำถั่งเช่าที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ถั่งเช่าทิเบตที่ขึ้นตามธรรมชาติที่เป็นตัวตัวเอามาใส่ในแคปซูลนะครับ จะตกแคปซูลละ หนึ่งพัน บาท เฉพาะวัตถุดิบนะครับพักหลังนี้นะครับก็จะมีลูกค้าของผมหลายๆท่านนะครับถามผมมาว่าคุณเอกครับเป็นไปได้ไหมครับที่เขาจะเอาถั่งเช่าทิเบตมาสกัดสิบกิโลกรัมนะฮะสิบกิโลนะครับนะสิบกิโลกรัมเอามาสกัดได้สารสกัดถั่งเช่าเข้มข้นหนึ่งกิโลกรัมแล้วเอามาใส่แคปซูล คุณว่าเป็นไปได้ไหมครับถั่งเช่านะครับกิโลละสองล้านบาทถ้าสิบกิโล ยี่สิบล้านนะครับต้นทุนวัตถุดิบยี่สิบล้านบาท นะครับนำมาใส่ในแคปซูลนะครับ สองพัน แคปซูลตกต้นทุนวัตถุดิบที่นำมาสกัดต้นทุนละ หนึ่งหมื่น คุณคิดว่าจริงไหมครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่านะครับผู้ขายหรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับอาจจะมีข้อมูลของผลิตภัณฑ์ของตัวเองยังไม่ชัดเจนนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นเหตุผลหลักนะครับที่ทำให้ผมเลือกขายเองมากกว่าที่จะรับตัวแทนจำหน่ายนะครับแต่ว่าก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มนะครับที่ทานแล้วเห็นผลดีแล้วก็ซื้อเอาไปขายต่อให้ญาติหรือว่าเพื่อนฝูงเพื่อที่จะเป็นการทำทุนในการซื้อครั้งต่อไป ถ้าลูกค้ามีความประสงค์แบบนี้นะครับจะซื้อไปเพื่อที่จะขายทำทุนในครั้งต่อไปนะครับขายให้ญาติหรือว่าเพื่อนฝูงนะครับเพื่อให้คนที่เรารักมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นตัวนี้ผมก็จะ ให้เขาในราคาขายส่งนะครับส่วนถั่งเช่าที่เป็นแบบตัวตัวอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับเหมือนกันนั่นก็คือถั่งเช่าสีทองนะครับเนื่องจากว่า ราคานั้นค่อนข้างที่จะถูกลงโดยทั่วๆไปราคาก็จะอยู่ที่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดต้องการเลือกทานถั่งเช่าที่เป็นแบบตัวตัวนะครับที่เป็นสายพันธุ์ถั่งเช่าสีทองนะครับผมจะแนะนำให้นะครับเลือกดูนะครับถั่งเช่าสีทองที่มีมาตรฐานในการเพาะเลี้ยงนะครับเพราะว่าถั่งเช่านะครับเป็นสินค้าเกษตรแบบหนึ่งนะครับดังนั้นในการเพาะเลี้ยงถั่งเช่าสีทองเนี่ยมันจะต้องมีมาตรฐานในการเพาะเลี้ยงมารองรับถึงจะถือว่าเป็นถั่งเช่าที่ได้มาตรฐานและก็น่าเชื่อถือได้นะครับถ้าเป็นถั่งเช่าในไทยของเรานะครับถ้าเป็นการเพาะในเมืองไทยของเรานะฮะผมการันตีได้เลยว่าเป็นถั่งเช่าที่มีคุณภาพนะครับผมไม่แพ้ต่างชาติแน่นอนนะครับ ถั่งเช่าที่เพาะเลี้ยงในไทยของเราก็จะมีมาตรฐานการเพาะเลี้ยงอยู่สองแบบนะครับก็คือมาตรฐานการเพาะเลี้ยงแบบ จี เอ พี นะครับแบบที่หนึ่งการเพาะเลี้ยงแบบ จี เอ พี นะครับ จี เอ พี ก็คล้ายๆกับ จี เอ็ม พี แต่เป็นมาตรฐานของสินค้าเกษตรแปรรูปนะครับ ส่วนมาตรฐานที่สองนะครับก็จะเป็นมาตรฐานที่สูงขึ้นไปกว่า จี เอ พี นะครับก็จะเป็นมาตรฐานการเพาะเลี้ยง Organic Thailand นะครับมาตรฐาน Organic Thailand นะครับหมายถึงมาตรฐานการเพาะเลี้ยงแบบเกษตรอินทรีย์นะครับไม่มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับวัตถุดิบทุกตัวที่จะนำมาเพาะเลี้ยงนั้นนะครับจะต้องมีตราหรือว่าสัญลักษณ์รับรองจากหน่วยงานรัฐบาลว่าเป็น Organic Thailand นะครับหรือมาตรฐานที่สูงกว่าเป็นมาตรฐานออร์แกนิกสากลก็ได้นะครับผมซึ่ง การเพาะเลี้ยงแบบออร์แกนิกเนี่ยเขาก็จะใช้วัตถุดิบที่มีมาตรฐานตัวนี้มารองรับนะครับนำมาใช้ในการเพาะเลี้ยงนะครับจำไว้นะครับการซื้อถั่งเช่านะครับที่น่าเชื่อถือนะครับถ้าเป็นถั่งเช่าสีทองที่เพาะเลี้ยงในไทยจะต้องมีมาตรฐานการเพาะเลี้ยง นะครับอย่างเช่น จี เอ พี หรือออร์แกนิกนะครับรองรับอยู่ ต่อไปนะครับเรามาดูรูปแบบที่สองนะครับประเภทที่สองที่นิยมขายกันนะครับก็จะเป็นแบบบดผงแล้วก็นำมาใส่แคปซูลนะครับผมก็จะแบ่งเป็นสองสายพันธุ์เช่นกันนะครับก็จะมีทั้งถั่งเช่าทิเบตแล้วก็ถั่งเช่าสีทองนะครับที่นำมาบรรจุในแคปซูลนะครับถ้าเป็นถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตนะครับก็ตามที่ผมเคยพูดมาตอนตะกี้นะครับว่า ถั่งเช่าทิเบตนะครับที่นำมาใส่แคปซูลนั้นจะเป็นถั่งเช่าที่ได้จากการเพาะเลี้ยงไม่ใช่ถั่งเช่าทิเบตที่ขึ้นตามธรรมชาติทั่วๆไปนะครับเพราะว่าถั่งเช่าทิเบตที่ขึ้นตามธรรมชาติราคาค่อนข้างสูงนะครับราคาค่อนข้างสูงก็ถ้าเกิดนำมาบรรจุแคปซูลเฉพาะตัวถั่งเช่าทิเบตเนี่ยที่นำมาบรรจุแคปซูลนะครับมันจะตกต้นทุนแคปซูลละ หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่ สินค้าเจ้าไหนที่จะบอกว่าของเขานั้นเป็นถั่งเช่าที่เก็บมาจากธรรมชาติแล้วเอามาสกัดแล้วก็มาใส่แคปซูลอันนี้เป็นไปไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถั่งเช่าทิเบตที่ได้จากการเพาะเลี้ยงนั้นนะครับก็จะมีลักษณะเป็นเส้นใยนะครับเส้นใยที่อยู่ในอาหารเหลวแล้วเขาก็จะเอาถั่งเช่าที่ได้จากการเพาะตรงนั้นนะครับเอาไปสกัดนะครับซึ่งการสกัดนั้นนะครับก็จะมีการสกัดอยู่หลายแบบว่าจะสกัดแบบไหนนะครับหนึ่งนะครับคือการสกัดเอากลุ่มสารหลักนะครับก็จะเป็นในกลุ่มของสารคอไดเซปินนะครับก็จะได้สารคอไดเซปินอะดีโนซีนกรด cordycepic acid อะไรต่างๆนะครับส่วนในเรื่องของสารอาหารอื่นๆนั้น ก็อาจจะติดมานิดหน่อยแต่อาจจะไม่มากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สารละลายนะครับที่ต้องการสกัดเอาโพลีแซคคาไรด์นะครับไอสารหลักไอตัวที่มันเป็นของสารหลักของตัวถั่งเช่านั้นเราก็จะได้ในปริมาณน้อยนะครับในการเลือกซื้อนะครับถั่งเช่าทิเบตที่นำมาบรรจุแคปซูลนั้นก็ควรดูในเรื่องของมาตรฐานของแหล่งผลิตด้วยเหมือนเหมือนกันนะครับอย่างที่ผมเคยบอกการเลือกก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับการเลือกถั่งเช่าแบบที่มันเป็นตัวตัวนะครับแต่ว่าทีนี้มันเปลี่ยนมาเป็นแบบแคปซูลนะเราก็ต้องดูในเรื่องของมาตรฐานการเพาะเลี้ยงด้วยเช่นกันไม่ใช่มองเฉพาะมาตรฐานการแปรรูป จี เอ็ม พี อย.อะไรต่างๆไอ้ตัวนี้จะเป็นมาตรฐานที่ปลายทางนะครับควรดูที่แหล่งผลิตนะครับว่าน่าเชื่อถือไหมข้อมูลที่ผมเสนอนี้ก็ค่อนข้างที่จะช่วยได้สำหรับผู้ที่ต้องการถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตมาทานนะครับส่วนถั่งเช่าแคปซูลนะครับที่เป็นสายพันธุ์ถั่งเช่าสีทองก็เช่นกันนะครับผมวิธีการเลือกก็ควรจะมีมาตรฐานในการเพาะเลี้ยงรองรับแล้วก็มีมาตรฐานการแปรรูปมาตรฐาน จี เอ็ม พี อย.อะไรต่างๆด้วยนะครับ ครับผมต่อไปผมจะพูดถึงเรื่องผงของถั่งเช่าสีทองนะครับที่นำมาบรรจุแคปซูลนะครับที่ขายในไทยของเราจะมีกี่ลักษณะนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีสองประเภทนะครับคือถั่งเช่าสีทองที่ผ่านการอบแห้งโดยความร้อนต่ำนะครับแล้วนำมาบดผงนะครับสองก็คือผงถั่งเช่าสีทองที่ได้จากการสกัดนะครับ ซึ่งทั้งสองแบบนี้ผมมองว่าถ้าเราต้องการทานเพื่อบำรุงร่างกายตัวที่เป็นผงที่ได้จากการอบความร้อนต่ำนั้นตัวยาและสารอาหารต่างๆจะอยู่ครบกว่านะครับอยู่ครบกว่าการที่เราจะเอานำไปสกัดนะครับถั่งเช่าสีทองส่วนใหญ่ที่เขาจะนำไปสกัดเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในเรื่องของ ผิวพรรณนะครับเพราะว่าต้องการให้ร่างกายดูดซึมง่ายนะครับจึงนำไปสกัดเอาสารหลักนะครับมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ครับผมสรุปนะครับผงถั่งเช่านะครับสายพันธุ์ทิเบตที่นำมาบรรจุแคปซูลนะครับจะเป็นถั่งเช่าที่ได้จากการเพาะเลี้ยงนำมาสกัดส่วนถั่งเช่าสีทองนั้นก็จะมีสองแบบนะครับคือแบบสกัดแล้วก็อบรมร้อนนะครับส่วนใหญ่แบบสกัดจะนิยมนำไปใช้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะครับส่วนที่ขายกันทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นถั่งเช่าอบลมร้อนแล้วก็นำมาบรรจุแคปซูลนะครับแต่ก็จะมีบางที่เหมือนกันที่นำผงถั่งเช่าสีทองสกัดเอามาใส่แคปซูลนะครับถ้าถามถึงความแตกต่างระหว่างผงถั่งเช่าสกัดแล้วก็ผงถั่งเช่าอบแห้งนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมจะอธิบายให้เข้าใจให้ง่ายที่สุดก็คือแบบสกัดนั้นนะครับร่างกายของเราจะสามารถที่จะดูดซึมสารอาหารต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าวัตถุดิบแบบสกัดนั้นนะครับสารอาหารต่างๆจะไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนถั่งเช่าที่ผ่านการอบรมร้อนอุณหภูมิต่ำแล้วนำมาบดผงนั้นผมมองว่าเป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างที่จะมีสารอาหารหลากหลายกว่าถึงแม้ว่าร่างกายของเราไม่สามารถดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็สามารถที่จะดูดซึมได้ในปริมาณที่ส่งผลดีต่อร่างกายนะครับผมอยากจะให้ทุกคนนะครับผมลองคิดตามผมนะครับว่า อาหารและผลไม้อะไรต่างๆที่เราทานตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยผ่านการสกัดไหมนะครับมันก็ไม่ผ่านนะครับอาหารทุกอย่างที่เรากินตั้งแต่เด็กมานะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เรากินผลไม้นมอะไรต่างๆเราก็ไม่ได้นำไปเข้าเครื่องสกัดถูกต้องไหมครับแต่ว่าร่างกายของเรายังเจริญเติบโตขึ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้และก็มานั่งดูคลิปของผมนี้นะครับนั่นก็เพราะว่าร่างกายของเรานั้นจะมีระบบที่ช่วยในเรื่องของการดูดซึมนะครับก็จะมีพวกน้ำย่อยอะไรต่างๆที่จะช่วยให้ย่อยอาหารเป็นโมเลกุลเล็กแล้วก็ดูดผ่านผนังลำไส้นะครับทำให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารต่างๆแล้วก็เจริญเติบโตได้จนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสกัดนั้นผมมองว่าถ้าเป็นถั่งเช่าสีทองค่อนข้างที่จะไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นถั่งเช่าทิเบตนั้นนะครับการนำวัตถุดิบที่มันอยู่ในอาหารเหลวนั้นต้องนำมาสกัดอันนี้เป็นเรื่องปกติในเรื่องของวัตถุดิบถั่งเช่าสีทองนะครับที่นำมาผ่านการอบความร้อนอุณหภูมิต่ำแล้วก็นำมาบดละเอียดใส่แคปซูลนั้นนะครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะ มีสารอาหารที่หลากหลายกว่านำไปสกัดผ่านความร้อนนะครับเพราะว่าการนำไปสกัดนั้นนะครับมันจะต้องใช้อุณหภูมิสูงกว่าแต่การที่เรานำมาอบความร้อนอุณหภูมิต่ำนั้นมันจะใช้อุณหภูมิที่ต่ำกว่าส่วนใหญ่อุณหภูมิที่ใช้ในการอบจะไม่เกินหกสิบห้าองศาซึ่งมันจะทำให้สารอาหารต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลืออยู่มากนะครับแต่ว่าอาจจะสูญเสียไปบางส่วนอย่างเช่นไมโครโปรตีนกรดอะมิโนเอนไซม์น้ำย่อยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามันก็จะหายไปนะครับเนื่องจากว่ามันถูกอุณหภูมิสูงในระดับหนึ่งแล้วมันสลายไปนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะได้ถั่งเช่าคุณประโยชน์ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเป็นถั่งเช่าที่เพิ่งเก็บมาจากธรรมชาตินั้นนะครับก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ freeze dry นะครับเป็นกระบวนการแปรรูปด้วยกระบวนการเยือกแข็งแล้วก็นำไปเข้าสู่กระบวนการระเหิดนะครับในกระบวนการนี้นะครับวัตถุดิบนั้นจะไม่ผ่านความร้อนนะครับจึงทำให้สารอาหารต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบนะครับเหมือนกับมันยังเป็นถั่งเช่าสดๆอยู่นะครับถั่งเช่าสันกำแพงของเรานะครับจะเลือกใช้กระบวนการนี้นะครับเพราะว่าต้องการให้สารอาหารต่างๆมันอยู่ครบถึงแม้ว่าต้นทุนในการแปรรูปนั้นมันจะสูงนะครับค่อนข้างสูงนะครับเท่าที่ผมสำรวจมานะครับในไทยของเรานะครับผู้ที่นำถั่งเช่าสีทองนำมา freeze dry นั้นมีไม่ถึงห้าเจ้านะครับและมีอยู่เจ้าหนึ่งนะครับที่เป็นถั่งเช่าที่มีมาตรฐาน Organic Thailand รองรับแล้วนำมาบรรจุแคปซูลนั้นมีเพียงเจ้าเดียวนั่นก็คือถั่งเช่าสันกำแพงครับผมสาเหตุก็เพราะว่าเราต้องการพัฒนาถั่งเช่าของไทยนะครับให้มีคุณภาพสูงเทียบเท่าถั่งเช่าจากทั่วโลกนะครับซึ่งเท่าที่ผมค้นคว้าแล้วก็หาในงานแปลวารสารต่างๆนะครับยังไม่มีถั่งเช่าประเทศไหนนะครับที่ทำค่าความเป็นยาหรือว่าสารหลักในตัวถั่งเช่าได้สูงกว่าถั่งเช่าในประเทศไทยนะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับถั่งเช่าทั่วโลกนี้มีการผลิตจากหลายๆประเทศแต่ถั่งเช่าที่ผลิตในประเทศไทยของเรานั้นสามารถทำตัวยาได้สูงกว่าถั่งเช่าอื่นๆทั่วโลกผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของค่าความเข้มข้นของสารคอไดซิปินจากถั่งเช่าแหล่งต่างๆนะครับผมถ้าเป็นถั่งเช่าทิเบตที่ขึ้นตามธรรมชาตินั้นนะครับค่าความเข้มข้นของสารคอไดซิปินก็จะอยู่ที่เจ็ดมิลลิกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ส่วนถั่งเช่าสีทองที่เพาะได้จากแหล่งต่างๆนั้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงเจ็ดร้อย มิลลิกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับแต่ว่าในไทยของเรานั้นนะครับมีหลายๆที่หลายๆฟาร์มนะครับสามารถที่จะเพาะเลี้ยงให้ถั่งเช่าสีทองนั้นมีค่าความเข้มข้นของสารคอไดซิปินนะครับเกิน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับซึ่งถั่งเช่าสันกำแพงของเรานั้นก็สามารถทำได้นะครับสูงสุดนะครับวัดได้ สองหมื่น กว่ามิลลิกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัมก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นปริมาณที่ค่อนข้างจะทานยากหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยทานถั่งเช่ามาก่อนนะครับร่างกายของเราอาจจะมีภาวะน้ำตาลตกหรือไม่ก็มีอาการวิงเวียนนะครับเวลาเดินมีความรู้สึกเหมือนจะตัวลอยอะไรต่างๆไอ้ตัวนี้จะเป็นผลมาจากถั่งเช่าที่มีค่าความเข้มข้นของสารค่อนข้างสูงเกินไปนะครับแต่ว่า ถั่งเช่าที่มีค่าความเข้มข้นของสารคอไดเซปินสูงมันก็จะมีคุณประโยชน์สำหรับคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการทานจริงๆนะครับอย่างเช่นผู้ป่วยมะเร็งหรือว่าผู้ที่เป็นไทรอยด์แล้วก็ผู้ที่มีอาการของโรคหนักๆนะครับอย่างเช่นคนที่เป็นภูมิแพ้หนักๆหอบหืดหนักๆอะไรต่างๆถั่งเช่าสีทองที่มีปริมาณสารคอไดเซปินสูงๆมันก็จะสามารถที่จะตอบโจทย์สำหรับคนกลุ่มนี้ได้แต่ถ้าสำหรับคนทั่วๆไปนะครับต้องการทานเพื่อบำรุงร่างกายหรือว่ามีโรคประจำตัวนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นเป็นเบาหวานนิดหน่อยนะครับระดับน้ำตาลประมาณร้อยกว่ามีความดันเล็กน้อยมีโรคประจำตัวเล็กน้อยเป็นเกาต์เป็นอะไรต่างๆแต่ว่าไม่ถึงระดับที่มากมายนะครับก็เกรดมาตรฐานนะครับก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้ดีเช่นกันนะครับซึ่งเกรดมาตรฐานที่ขายกันอยู่ทั่วไปถ้าเป็นถั่งเช่าสีทองนะครับค่าความเข้มข้นของสารคอไดเซปินก็จะอยู่ที่ สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัมซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับสูงกว่าถั่งเช่าที่ขึ้นตามธรรมชาติด้วยซ้ำไปนะครับผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ดูวิดีโอของผมจนจบถ้าท่านคิดว่าข้อมูลที่ผมให้มานี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อท่านและคนที่ท่านรักผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตาม YouTube Channel ของเราแล้วก็เพจถั่งเช่าสันกำแพงของเราเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปในวันข้างหน้านะครับสำหรับพี่ๆที่ดูวิดีโอนี้นะครับถ้าเกิดต้องการข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือว่าต้องการจะให้ผมพูดเรื่องอะไรนะครับก็สามารถพิมพ์มาคุยกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมอยากจะคุยกับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูวิดีโอนี้เพื่อที่ผมจะได้นำข้อมูลต่างๆจากที่พี่ๆคอมเมนต์มานั้นนำมาพัฒนารายการของเราให้มีสาระแล้วก็มีมาตรฐานที่ดีขึ้นนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับผมที่เข้ามาดูจนจบนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel แล้วก็ Facebook ถั่งเช่าสันกำแพงของเราด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะขออวยพรให้ทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีกำลังใจในการสู้งานแล้วก็ฝ่าฟันวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับผมเอกถั่งเช่าสันกำแพงเป็นกำลังใจให้ครับผมสวัสดีครับ